นับสนุนโดย โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดและพฤกษชาติ
ครับพี่น้องครับ มาอยู่กับผมวันนี้พร้อมด้วยผู้ร่วมรายการนะครับจะมาแชร์ประสบการณ์จากการเป็นโรคเบาหวานอย่างหนักมาเป็นสิบปีสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ติ๋มครับทราบข่าวว่าพี่นี่เป็น เบาหวานมา
ค่ะ
สิบปีเลย นะครับก่อนนี้เป็นเบาหวานเนี่ยใช้ชีวิตปกติทำทำไรครับพี่อาชีพ
ค่ะ ทำ สวนยางค่ะตัดยาง
อ๋อทำ อาการหนักสุดของโรคเบาหวานที่พี่เป็นนี่มีอะไรมั้งครับพี่
ก็ไม่มีแรงน้อง แล้วก
ก็
็
เริ่มต้นจากไม่มีแรงนะ
ขาอะไรจนมาพี่เดินไม่ได้ น้ำตาลขึ้นโรสามร้อยว่านอนอยู่สามเดือน
อ๋อ
อาการหนักตาก็ผลามัวเลยได้ไม่เห็น
อืม ตอนนั้นรู้สึกว่าชีวิตเราผ่อนคลายมั้งพี่ความรู้สึก
พี่ทอ พี่ทออย่างแรง
ครับ
ค่ะพี่ทอถึงพี่ว่า
อืม
หมดความว่างทุกอย่างเลย ไม่รู้จะทำเพื่อเพราะร่างกายของพี่ก็ มัน นั่นทำไรก็ไม่ได้แล้ว
ครับ
ซึ่ง ต้องให้รู้ออกจากโรงเรียน
ครับ
ค่ะ พี่เสียใจ มากๆค่ะ
ครับนั่นคือความรู้สึกสุดๆของผีตอนนั้นเลย
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้พี่ก็ ยังเสียใจอยู่เลยเนาะ
ไม่ได้เรียนแล้วค่ะเพราะออกมาช่วงที่แม่ป่วยหนักในช่วงนั้นนะคะ คือเราจะได้เป็นแรงอีแรงหนึ่งของครอบครัวค่ะแม่จะพร้อมแล้วก็สู้ไปเลยค่ะแล้วก็จะไม่มีแรงเวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องอุ้มไป
แล้วผีมาพบกับอะไรครับถึงทำให้ผีลุกขึ้นมาเดินได้มาทำงานมาใช้ชีวิตเกือบจะเป็นปกติได้ครับ
เออ พี่มาพบกับโพชงเนาะจ้าเราเดินไม่ได้ก็คือเราเดินได้เนาะ
ครับ
ซึ่งก็มีแรงเดินขึ้น
ครับ
กินโพชงเนี่ยพี่พี่ว่าอาการของพี่จะดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งก็เทว่าจะปวดท้องเป็นประจำพี่ก็ให้ตอนนี้พี่ให้แต่ปวดท้อง
อืม โอ้ปวดท้องง่ายไปเลยนะ
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่พี่ติ๋มนะครับที่ร่วมแชร์ประสบการณ์พูดคุยกันนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆเหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพืชชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง สามสิบสอง ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง